ผู้ปกครองและคุณครูผู้ควบคุม โปรดออกมานอกสนาม เพราะงั้นมันจัดการแข่งขันไม่ได้ ครูผู้ควบคุมและผู้ปกครองนะครับขอเชิญมาดูข้างๆสนามนะครับ เพื่อให้การจัดแข่งขันเป็นไปได้อย่าง ยุติธรรมนะครับ
ส่งนักกีฬาแล้วกรุณาออกมาเลยนะคะ ขออนุญาตผู้ปกครองและคุณครูผู้ฝึกสอนนะคะ ให้ออกห่างจากสนามนะคะ เพราะฉะนั้นกรรมการจะทำหน้าที่ได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ เดี๋ยวจะเกิดการ ไม่ยุติธรรมอะไรเกิดขึ้นนะคะ ช่วยออกข้างนอกด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ อนุบาลวิชากรกับตีนโต๊ะแก่งคอยนะคะ ที่หนึ่งได้แก่อนุบาลวิชากร ที่สองตีนโต๊ะแก่งคอยค่ะ
แล้วตินหมอนไปเลยนั่นแหละ
อันนี้มันจะตรงกว่า ขอความกรุณาท่านผู้ปกครองที่รักนะคะ ที่รักและเคารพนะคะ ช่วยออกข้างนอกสนามนะคะ เหลือไว้แต่ผู้กรรมการผู้ตัดสินเท่านั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ
สี่มองแต่ไอ้